นายพงษ์พิทยา ธนไกรศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดมหกรรมของดีตำบลหนองแจงครั้งที่ 5 ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจง ได้ร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน และชาวบ้านทั้ง 18 หมู่บ้านในตำบลหนองแจง ร่วมกันจัดขึ้นณบริเวณลานหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งในการจัดงานมหกรรมของดีตำบลหนองแจงในครั้งนี้ ได้มีชาวบ้านทั้ง 18 หมู่บ้าน ได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ของตนเอง มาออกบูธจัดแสดงและจำหน่าย สินค้าของดีของแต่ละหมู่บ้านชุมชน มีการประกวดค้นหาอาหารพื้นบ้านที่โดดเด่น การประกวดแอโรบิก เพื่อส่งเสริมสุขภาพ และการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ ที่มาให้บริการประชาชน และสืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแจง ได้มีการสืบค้นภูมิปัญญาท้องถิ่น สินค้าชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ตลอดทั้งการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพที่หลากหลาย ในช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาทำให้มีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน และผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมากที่เกิดขึ้นในพื้นที่ จึงได้มีแนวทางการจัดมหกรรมของดีตำบลหนองแจงขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และเพื่อให้สังคมมีความเป็นอยู่ที่ดี สงบสุข มีความสมานฉันท์ เกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเองได้ในช่วงภาวะวิกฤตโควิด -19 ศักดิ์ชัย วัชระนิปกรณ์ รายงาน